แล้วเธออยากรู้อะไรเกี่ยวกับท่าบ้านหลวง
ประวัติค่ะ
อ้าวอยากรู้ประวัติ ชื่อท่าบ้านหลวงไม่ได้ไม่มีที่มา มีที่มา ภูมิใจไหมในชื่อท่าบ้านหลวง
ภูมิใจ
ภูมิใจไหมคะที่เกิดเป็นคนท่าบ้านหลวง
ภูมิใจ
เอาไหนที่มาของเราเนี่ย มีประวัติยาวนาน
เฮ หาเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล่นยา นั่นกบมาร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าและเมื่อเวลาฝนพราง
ทำไมไก่ต้องเถื่อนด้วยครับ
ทำไมหาดต้องค้าด้วยครับ
ทำไมชื่อท่าบ้านหลวงครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาช่วยเล่าเรื่องกับประวัติเป็นมาของท่าบ้านหลวงหน่อยได้ไหมคะ
มันจะยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่า มีแต่คน สมัยโบราณนะเล่าให้เราฟังอีกทีนึง อายุแกก็100 กว่าปีแล้วที่แกเล่าตอนนั้นก็50 กว่าปีที่แล้วมา แกก็เล่าให้ฟังว่า มันมีประวัติก่อนจะ ชื่อว่าท่าบ้านหลวงเนี่ย มันมีทาง ราชการทางผู้ใหญ่ราชการเขาก็ไปเจอไม้ใหญ่ ทางภาคเหนือโน่น ก็ใหญ่มากๆก็ขุดเป็นเขาก็ไปตัด แล้วก็บวงสรวงขุดเป็นเรือมา ก็เอาล่องมาบวงสรวงว่า จะไป ได้ไหมต้น เขาก็บอกว่า ถ้ากินเหล็กได้ เขาก็จะไปด้วยได้ ก็ ขูดเหล็ก ตะไบแท่งเหล็กใส่ แกงใส่ต้มอะไรกับข้าวกินทุกวันทุกวันก็มาเรื่อยๆมาถึงทับขี้เหล็กที่ของคดนั่นน่ะ เย็นนั้นก็กินข้าว ก็ต้มแกงก็ลืมสบายแท่งเหล็กใส่ ก็เลยก็เรือก็ตกเย็นก็เรือมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็มาถึงตรงหันคานี้ที่เรียกหันคาเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยมันทำมันถึงหันคาเพราะเรือมาหันแล้วมันก็ล่มคาอยู่ตรงนั้นเลย แล้วทำไมถึงชื่อว่าท่าบ้านหลวงเมื่อก่อนมันชื่อท่าหลวงเฉยๆ ก็ ทางการเขาก็ มา ตั้งแคมป์กู้เรือ กู้ทะเลมันก็ไม่ขึ้น กู้ทะเลทะเลก็ไม่ขึ้น เลยเขาก็เลิกไปสมัยนั้นบ้านยังไม่ค่อยมีไม่กี่หลัง เลยก็เป็นท่าหลวง ใครมาเดี๋ยวก็ท่าหลวงหลวงว่าท่าหลวงท่าหลวงหันคา เนี่ยประวัติของมัน เพราะเมื่อก่อนมันเป็นป่ามากรกเรือมาก ก็มีแต่ไก่ป่ามีแต่เสือมีแต่กระต่ายอะไรก็สารพัดไก่ป่านะเขาเรียกไก่ป่าไก่เถื่อนนี่มันอันเดียวกัน มันก็มีมาก ก็ เลยก็ไอ้ที่เขาตั้งที่กูเรือน่ะ เขาก็คิดว่าเป็นวังเขาเรียกวังไก่เถื่อนมีแต่ป่ามีแต่ไก่เถื่อน มันจึงได้มาเป็นชื่อว่าวังไก่เถื่อน
ตื่นเถิดสามวัยดวงใจ ของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่ตื่นเถิดคนดีอย่ามัวนิทรา
รุ่นแรกนะปู่กับย่าน่ะเขาเป็นท่านขุน
ครับ
มาเนี่ยแต่ย่ารู้จำความได้นะย่าเขาเล่าให้ฟังนะเขาเป็นเชื้อมอญแต่นี้เขาก็เกิดได้กันมาแต่ก็ ปู่กับย่าน่ะเขาหนีกันมา หนีมาอีกทีหนีก็พากันมาก็มาก็เรือ แล้วก็มาอยู่กันที่เนี่ยแล้วก็มาจัด หลักฐานอยู่ที่เนี่ย
ก็เขามาจาก กรมหลวงชุมพรอ่ะ
เอาเหรอมาจากกรมหลวงชุมพรเลย
เขามาจากกรมหลวงชุมพรยายเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ยายเขา เหมือนกับเป็นราชวงศ์ในพระราชวังอ่ะ ตอนนี้เขาก็ อพยพลงเรือมา หลวงปู่สุขวัดบางขามเท่าอ่ะ เนี่ยผู้ใหญ่นวลก็เป็น ทายาทในกลุ่มเนี้ยเป็นน้องเลี้ยงของยายเราอ่ะ ยายอยู่ยายแสยายสุดสามพี่น้องมาจากกรุงเทพ
เขาเป็นท่านขุนมาเนี่ยเขามาเปลี่ยนเป็น ชื่อห้อย ท่านขุนเวทไอ้ไพวัน
อืม
<laughs>
อ๋อ
เขาอยู่กรุงเทพนะ ล่องมาเรือ โอ่งยังอยู่เลยนะ
โอ้
โอ่งอะยังปั้มอยู่นะนั่นดงๆนะ บอกกันเนี่ยมึงเก็บไว้ให้ดีเถอะนะมึงเก็บไว้นะว่าไง ลำบากแถวเนี้ย ควายออกข้างเนี้ย ไปเนี่ยถนนเนี่ยมันเป็นในพนันน่ะลม
เป็นหล่อมขี้โคลน
โอ้โห บอกก็ไปได้กันนะเอาหางควายจุงตูด <laughs> ถนนหนทางลำบาก ฉันยังมาขุดกับเขาเลยนะถนนเนี้ยไอ้อะไรเขาเรียกวาละ10 สลึงทำถนนเนี้ย วันนี้ได้สองวา ก็ได้แล้ว5 บาท <laughs> ทำถนนกัน ตอนนั้นพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆลำบากสมัยก่อนนะมันเป็นลมเป็นโคลนโว้ยแต่ก็ดีอยู่เย็นเป็นสุขดี มันไม่มีอะไรอะเขาก็ดีนะไม่มีการลักอะไรกันอะไรกันเขาก็อยู่เย็นเป็นสุขก็มีอะไรก็แบ่งกันกิน
อืม
มันก็ต่างจากฟ้ากระดิน สมัยก่อนมีอะไรก็ มันคนยังไม่มากก็แบ่งกันกินแบ่งกันทำแบ่งกันใช้ไปแต่สมัยนี้มันต่างคนต่าง เหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหากินต่างคนต่างแย่งกันหากินแล้ว คนมันมากเข้า ที่ทำกินมันก็ น้อยลงอะไรเงี้ย สมัยก่อนมันก็มีตัวอาคารเก่าเหลืออยู่ตรงนี้ตัวอาคารสองชั้นมันสูงตัวอาคาร สองชั้น มันก็เรียนกันมันก็ไม่ ดีเท่าสมัยนี้หรอก สมัยนี้เทคโนโลยีการเรียนมัน เยอะสมัยก่อนก็ กระดานแผ่นหนึ่งเรียกกระดานชนวนอันเท่านี้ มีดินสอ เขียนกระดานอันหนึ่ง หนังสือกอกากอไก่ สระอะสระอานะเล่มหนึ่ง ก็ อ่านเล่มนี้จบถ้าอ่านเล่มนี้จบ หนังสือทุกอย่างก็อ่านได้หมดเนี่ย มันผันสระ
ได้เขาแล้ว
เหมือนกันเลยเขียนเหมือนกันเลย
โอ้ยเนี่ยไง
ทุกอย่าง
แต่ของเขาใหญ่กว่า
เขาเรียกว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เนาะ
ถูกจัดเตรียมไว้
เนี่ย เขียนเหมือนกันเลย
จากเลขที่เรียนไปบางทีแบบเราไม่สนใจนะครูเขาก็สอนจนแบบตอนเช้าเนี่ยเขาจะต้องเรียกมาเลย
และเอาคนที่แบบไม่เก่งอะมานั่งกับคนเก่งๆและบางทีเราไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ให้หนูมาไปสอนโอ้ยตายแต่บางทีเราไปเล่นก็ไปไม่ได้เลยเขาไม่ให้ไปนะ
ให้เขาจะจับคู่ไงจับคู่คนที่ไม่เก่ง
ต้องให้เสร็จเหมือนกัน
คนที่ไม่เก่งก็มานั่งกับคนเก่ง
จะได้สอนกัน
และสอนกัน
เขาจะจับอย่างนั้นจะไปนั่งเลือกเองไม่ได้
แล้วถ้าเรียนถ้าบางทีเรียนไม่รู้เรื่องเลขถ้าเราทำผิดไปจากที่เขาสอนแล้วเขาจะต้องเรียกเรามานั่งสอนเองด้วยว่าเนี่ย
เขาก็ต้องสอนใช่
แสดงว่าท่านให้ความจริงจังกับ
ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
โอ้จริงจังมาก
อาจารย์มาก
นะ
จริงจังมาก
นี่ไง
แต่เวลาเรียนน่ะเด็กก็จะไม่พอใจหรอกคุณครูบังคับ
ไม่พอใจหรอก
แต่พอมองย้อนไปเนี่ยเราจะ
ธรรมดา โอ้โห
ดีทุกอย่างเลยนะ
รู้เลย
ไม่เรามีลูกไง
ผลมันจะเกิดตามหลัง
อ๋อ
พอเรามีลูกเรารู้
อันที่เป็นอันที่อะไรนี่เพราะคุณครูทางนั้นเลย
ใช่
แต่ก่อนนะไม่ค่อยสนใจไง
เช้าเช้าเข้าห้องเรียนนะเขาจะให้คิดเลขเร็วแล้วจะท่องคำอย่าเห็นแก่ตัวเข้ามาทุกวันเลย
เขาจะต้องให้ท่อง